ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ขณะนี้คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ผมทิดบ้วนบางประมา เป็นใครมาจากไหนถ้าท่านผู้ฟังอยากรู้ประวัติ โดยย่อ ก็กรุณาไปเปิดคลิปเสียงฟังวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผมได้พูดเอาไว้นะก็เข้าไปทางบ้วน Channel แล้วก็พิมพ์ นะ สิบสาม กุมภาพันธ์ ทีนี้ ถ้าเผื่อว่าอยากรู้ว่าขณะนี้ ทิดบ้วนบางวมะทำรายการที่ไหนอย่างไรบ้าง ก็ไปฟังรายการคลิปเสียง วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ก็จะรู้ว่า ผมทำอะไรที่ไหนอย่างไรบ้างนะครับ คราวนี้ วันนี้เป็นวันรอยต่อ รอยต่อระหว่างมาฆบูชา และพรุ่งนี้ สิบสี่ กุมภา วันวาเลนไทน์ วันแห่งความรัก เป็นวัฒนธรรมของฝรั่ง แต่เป็นเรื่องดีเพราะ ความรัก เป็นสิ่งที่จะ เชิดชูจรรโลงสันติภาพขึ้นในจิตใจมนุษย์ และสันติภาพของมวลมนุษยชาติ เพราะฉะนั้นผมจะเชื่อมวันที่สิบสาม ระหว่างรอยต่อมาฆบูชา ท่านไปฟังรายการ เมื่อวานนะครับคือข้อคิด จากมาฆบูชา นะครับข้อคิดจากมาฆบูชาท่านไปติดตามฟังตรงนั้นนะฮะ เชื่อมโยงมา ผมคุยมาถึงว่าเมื่อเราละความดีเราต้องไม่ประพฤติผิดศีลและเราจะ ขออภัยไม่ใช่ละความดีเมื่อเราจะละความชั่วเราต้องไม่ ประพฤติตัวผิดศีล และเราจะทำความดีเราต้องปฏิบัติธรรมะห้าข้อ และจิตใจของเราก็จะผ่องแผ้วผ่องใส นะเรียกว่าใจสะอาดใจสว่างแล้วก็ใจสงบ นะเพราะฉะนั้น วันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่นี่ เรามาทำพิธีล้างใจกันไหมครับ อ้าว <laughs> หลายคนว่าเอ๊ะอาจารย์ฟังแล้วมันคุ้นๆนะ ไอ้คำว่าล้างใจเนี่ยมันไปคุ้นๆกับคำว่าล้างไต ครับ ถ้าคนที่เป็นเบาหวานปล่อยเอาไว้มากมายก่ายกองสุดท้าย ไตก็พังนะแล้วก็เลือดร้อนเรื่องไตถ้าไม่ดูแลกินเค็มจัดอะไรต่ออะไร นะครับก็ต้องไปล้างไต ล้างไตฟอกไต บ้านเมืองก็เสียเงินเยอะแยะ จัดงบประมาณมานะครับผู้คนไปทำบางแห่งก็ต้องเสียสตังค์ นั่นล้างใจ ล้างไตแต่ล้างใจเนี่ยไม่เสียตังค์ครับ ไม่เสียเงินครับ วิธีการล้างใจทำไงฮะนี่มาปรึกษานะทิดบ้วนบางประมา ล้างใจมันก็ง่ายๆ เช้าตื่นมาอาบน้ำครับ พี่น้องอาบน้ำ พี่น้องก็ล้างกายใช่ไหม ล้างกายให้เศษสิ่งสกปรกที่ติดอยู่กับคราบผิวหนังของเรา นะคราบใครต่างๆนี่กายสะอาดแหละ แต่ล้างใจในขณะที่คุณเอาน้ำลดศีรษะ คุณต้องหลับตาใช่ไหม ตอนหลับตานั่นนะเข้าสมาธิ มองตาแม้จะหลับแต่มองให้เห็นชีวิตเออเมื่อวานนี้เนี่ย เราไปโกรธไปเกลียด เราไปพูดจาไม่เหมาะสมกับใครมาบ้าง อืม นั่นเป็นการที่เราไปเผลอทำในสิ่งไม่ดี เราก็ตั้งปณิธานว่าวันนี้ เราจะไม่ทำเช่นนั้นอีก นะเหมือนพระท่าน นะตื่นเช้ามาก็มาปลงอาบัติกัน ระหว่างพระผู้น้อยกับพระผู้ใหญ่ นะว่าจะไม่เผลอทำผิดอีก แล้วก็จะมุ่งมั่น ว่า จะทำสิ่งที่ดี เจอใคร เราก็จะพูดคำว่าสวัสดีแล้วค้างไว้ หน้าเราก็จะยิ้มแฉ่งพอเรายิ้มให้ใครนะ ถ้าเรายิ้มถูกที่ถูกเวลานะรอยยิ้มนั้นก็จะสร้างสิ่งที่ดีงามยิ้มมันต้องดูกาลเทศะด้วย ไปยิ้มยั่ว ยั่วโอยยั่วเท้าจิโกเดี๋ยวเราก็จะเจ็บหนักนะนี่ เอากล่าวคำว่าสวัสดี และเราก็ท่องคาถา คาถาหลวงพ่อบ้วน <laughs> ทิดบ้วนบางว่าม้าอวดอ้างตัวเองเป็นหลวงพ่ออายุเจ็ดสิบสี่เนี่ยนะ ก็ เชื่อหลวงพ่อบ้วนท่องไว้ นะ อึงโกรธกูกูไม่โกรธมึงมึงโกรธกูกูไม่โกรธมึงนะ เราจะรักทุกคน นะฮะ เราไม่โกรธใคร เราจะรักทุกคนเราไม่โกรธใครเราจะรักทุกคน แม้เสียดายนะ ผมเนี่ยแต่งเพลงไว้เพลงมีเนื้อสามคำชื่อเพลงเรารักกัน เรารักกัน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  เนี่ยแล้วก็มีดนตรีมีเนื้อสามคำ แต่แปลกกับเพลงนี้เป็นเพลงเดียวที่ผมร้องได้ครั้งเดียวแล้วผมร้องซ้ำไม่ได้อีกเพราะว่ามันขึ้นจังหวะไม่ถูก นะครับแต่ท่านทำจำคาถาไว้ครับ คาถาทิดบ้วนนะ ไม่โกรธใครไม่เกลียดใคร แต่เราจะรักทุกคน รักต้นไม้ รักน้ำรักดิน รักอากาศ และ รักสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง นี่คือยาดีจากทิดบ้วนบางวมาท่านเชื่อผม นะท่านเชื่อผมแต่ถ้าใครบอกโอ้ไอ้นี่มันคล่ำคลึก็แล้วแต่เพราะว่ามนุษย์นั้นมันก็มีการรู้แจ้งเห็นจริงไม่เท่ากัน เหมือนพระท่านเปรียบเทียบไว้ ว่าบัวมันก็มีสี่เหล่า ใช่ไหมบัวใต้โคนตมบัว เพิ่งจะโผล่จากโคนตมบัว ยังไม่พ้นอยู่ในน้ำบัวพ้นน้ำ แล้วเป็นบัวพ้นน้ำไม่ใช่ว่าแปลว่าคุณจะปลอดภัยนะ นะ <laughs> บัวพ้นน้ำโผล่มาก็ยังมีหนอนกระทู้ มีหนอนบุ้งมากินใบสะเละเทะไปหมดประเดี๋ยวก็เพลี้ยไฟ มาดูดกินจนกระทั่งใบห่อเป็นใบกระโถนไปอีกนั่น เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นปัญหามันไม่หมดไปหรอก โลกนี้มันมีแต่ปัญหา นะฮะบางคนก็มีปัญหาปัญหาอะไร สามีภรรยาอยู่ด้วยกัน เมียบอกพี่ ไปเวียนเทียนกัน ผัวก็บอกไม่ไปหรอก อ้าวทำไมไม่ไป ก็ไม่รู้เองไปเดินอะไรอ่ะ ไปเดินรอบโบสถ์ไปเดินรอบเจดีย์ แล้วก็ไม่รู้เดินทำไม ผัวไม่เข้าใจเอาคนเป็นเมียก็ต้องไปอธิบาย อธิบายว่าไง พี่สังเกตไหมเล่า เวลาเราเดินเวียนเทียนนะ นะ เราเดินวนขวาตามเข็มนาฬิกา อะไรยังมีชีวิตอยู่ต้องตามเข็มนาฬิกา นะครับ เราเดินเอาเอามือขวาอยู่ด้านในใช่ไหม เดินทำไมต้องเดินสามรอบ ทำไมไม่เดินสักยี่สิบรอบเอาสามรอบพอ มันพอเหมาะพอดีพอประมาณแล้ว รอบที่หนึ่ง พี่ไม่ได้ไปเดินเฉยๆนะจ๊ะ เดินแล้วก็นึกถึง พุทธคุณ นะฮะรอบที่สองพระธรรมคุณ รอบที่สามพระสังฆคุณ อ่ะแปลความว่าไง ก็แปลความว่าที่คุณเดินรอบแรกนะ นะก็นึกถึงพระพุทธเจ้า ถามตัวเองว่าเป็นชาวพุทธนะ รู้จักประวัติศาสดาตัวเองไหม ถ้าไม่รู้ ก็ไปหาฟัง นะประวัติพระพุทธเจ้า ตั้งแต่เด็กจนกระทั่งเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ท่านตรัสรู้อะไร ท่านตรัสรู้ตอนที่ท่านเป็นหนุ่มท่านก็อยู่ในวังและท่านก็ละจากทรัพย์สินทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสิ่งนอกกาย นะเพื่อค้นหาสัจธรรมของชีวิต ท่านก็ลาออกบวช ตามวิถีแนวทางของท่านและวันหนึ่งท่านก็รู้แจ้งเห็นจริงด้วยตัวท่านเอง ที่เราเรียกว่าตรัสรู้โดยพระองค์เองคือคิดได้เอง นะคิดอะไรได้อ๋อมนุษย์นี่เกิดมามันก็มีอริยสัจสี่ คือทุกข์ ที่มนุษย์เนี่ยทุกข์ มนุษย์ต้องค้นหาเหตุแห่งทุกข์ นะคือสมุทัย นะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค และเราก็จะต้องดับทุกข์ ด้วยวิถีทางไหนอย่างไรนี่ นี่คืออริยสัจสี่ อริยสัจสี่ก็ตามด้วยมรรคแปดที่ นะ ดำริชอบ นะวาจาชอบสัมมาอาชีพชอบอะไรทั้งหลายทั้งแปดอย่างนะท่านก็ไป สืบค้นดูผมก็ไม่อยากจะมาพูดเยินเยอะ นะครับเนี่ย เพราะฉะนั้น นี่ก็นึกถึงพระพุทธเจ้าก็นึกถึงโอ้ใช่ใช่ และก่อนที่ท่านจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน เป็นยังไง ก็ไปรับประทานอาหาร ถ้าจำชื่อไม่ผิดจะเป็นนายจุนนะหรือจุนทะอะไรนี่แหละ นะเอาเอาอาหารมาถวาย แด่ พระพุทธเจ้าและพระสาวก ปรากฏว่ามีอาหารพิเศษมาให้ พระพุทธเจ้ารับประทานไปแล้วก็บอกว่า อาหารนี้อย่าไปให้ใครรับประทานอีก เพราะว่า รับเห็ดพิษเข้าไปแล้ว และท่านเสด็จดับขันปรินิพพาน ท่านก็ มี นะ ปัจฉิมโอวาทว่า พวกเธอทั้งหลาย จงยังชีวิต อยู่เพื่อประโยชน์แห่ง ตนและผู้อื่น ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ทำไมพระพุทธเจ้า จึงเลือกคำนี้มาพูด เป็นคำสุดท้าย ความไม่ประมาทเนี่ยนะครับก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยกับชีวิต นะความประมาทก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยถ้าไม่ประมาทเราก็จะปลอดภัยกับชีวิต นี่รอบแรกคิดถึงพระพุทธเจ้า นะ รอบที่สอง คิดถึงพระธรรม พระธรรมก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ท่านสอนอะไรเรา ไปวัดนะ ไปเพื่อจะไปรู้คำสอนนะ นะโดยรอบที่สามคืออะไรนึกถึงพระสงฆ์ พระสงฆ์คือใคร พระสงฆ์ก็คือคนธรรมดาเนี่ย ที่ละแล้วซึ่งกิเลสทั้งหลายทั้งปวง นะไม่ใช่คนเอาเอาผ้าเหลืองมาห่ม หลอกลวงชาวบ้านไม่ใช่ คือละแล้ว นะ และซึ่ง ทรัพย์สินทางโลก ไปใฝ่หาชีวิตทางธรรม และเป็นผู้สืบทอดพระศาสนาด้วยการนำคำสอนของพระพุทธองค์ก็คือธรรมะของพระพุทธองค์มาเผยแพร่ให้กับพวกเราชาวพุทธศาสนาก็จะเชื่อมโยงต่อเนื่องยาวนานไป นี่เพราะฉะนั้นสามรอบคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อ่าแล้วที่มือถืออะไรอยู่ล่ะ นะอ้าวบอกถือโทรศัพท์ไม่ใช่อันนั้นอยู่บ้าน แต่ตอนไปเวียนเทียนนะ นะเขาไม่ได้ถือมือถือนะ เขาถือธูป ถือเทียน ถือดอกไม้ แต่บางคนบอกแหมเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปซื้อธูปซื้อเทียนซื้อดอกไม้ เลยเปิดมือถือ <laughs> เวียนเทียนยุคใหม่ปีหกแปด เลยเปิดโทรศัพท์มือถือ แล้วก็เรียกรูปธูปเทียนดอกไม้ ช่อเบ้อเริ่มเลยแล้วก็ถือโทรศัพท์มือถือไปแหมไอ้อย่างนั้นมันก็จะขี้เหนียวเกินไปมันก็จะประหยัดเกินไปวัดวาอารามนะพ่อค้าแม่ขายก็จะไม่ได้ขายธูปขายเทียนขายดอกไม้สินะไอ้ที่เราถือไปนั่นนะถือทำไม ทำไมไม่ถือสากกระเบือไม่ถือครกถือสาก เวียนเทียนรอบโบสถ์เล่า นะ ไอ้ที่เราถือสามอย่างนะธูป บูชาพระพุทธ ที่เราเดินรอบที่หนึ่งนั่นละ นะเทียน ก็บูชาพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ดอกไม้ ก็บูชาพระสงฆ์ ดอกไม้แต่ละดอกเหมือนความงดงามของสงฆ์แต่ละองค์ ซึ่งเป็นอริยสงฆ์ในอนาคต เมื่อรวมกันเป็นหมู่เป็นคณะในแต่ละสำนัก ก็จะมีความงดงาม พี่น้องครับ เวลาปฏิบัติอะไรเนี่ยนะ อย่างที่ทิดบ้วนบางปะมาถูกสอนมาตั้งแต่เป็นนิสิตเกษตร ต้องเข้าใจโซตัส โซตัสไม่ใช่ความรุนแรง ในอักษรโซตัส S O T U S T ตัวนี้แปลว่า tradition คือวัฒนธรรมประเพณี นะรุ่นพี่ก็ตะโกนกรอกใส่หูเอ้ย ต้องเข้าใจประเพณีให้แจ่มแจ้ง เนี่ยประเพณีมาฆบูชา นะ ไม่ใช่ ไปเขาไปวัดก็ไปไปไป ไปเพื่ออะไรไปเพื่อจะโพสต์รูป ลง ให้คนเห็น ฉันเนี่ยธรรมะนะ ฉันเนี่ยธรรมะ ฉันเนี่ยไปวัดนะ ฉันเนี่ยไปเวียนเทียนนะ อ่าเพื่อจะโชว์ว่าฉันเนี่ยธรรมะสูงส่ง ไอ้อย่างนั้นมันก็ไม่ธรรมะแล้ว นะผมไปวัดอยู่แห่งหนึ่ง เอ่ยชื่อก็ได้ วัดถ้ำเขาวง อยู่ที่อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ในสมัยที่เริ่มแรกๆที่เขาไปสร้างวัด ที่ วัดถ้ำเขาวง แต่หลังๆนี่ผมไปผมไม่เจอข้อความนี้แล้วนะ ข้อความที่ว่าคืออะไร ไปเจอข้อความว่า ท่าน เป็นผู้รู้ธรรมะ หรือมีธรรมะ เออคำนี้ดีมากๆถ้าท่านเป็นผู้รู้ธรรมะ <coughs> พูดได้เป็นนกแก้วนกขุนทองไปท่องบาลีว่าไป แต่เป็นคนไม่มีธรรมะ อันนี้ก็เรียกว่าพูดไปเรื่อยเปื่อย นะโดยที่ตัวเองก็ไม่ได้เข้าใจจำเขามาพูด แต่ถ้าท่านไม่ค่อยรู้ธรรมะหรอก แต่ถ้าท่านรู้แจ้งเห็นจริง เข้าใจชีวิตด้วยตัวท่านเอง เหมือนที่พระพุทธองค์ท่านบอกตรัสรู้ โดยชอบด้วยพระองค์เอง นะฮะ อ่าถ้าเป็นคนมีธรรมะคือปฏิบัติด้วย รู้แล้วปฏิบัติ นะ คือบางคน รู้ธรรมะ แต่ไม่มีธรรมะ นะปากพูดเนี่ยก็เรียกว่ามือถือสากปากถือศีลนั่นแหละ นะมือถือสาก <laughs> ก็ความหมายไม่ดี ปากปากถือศีลพูดว่าโอ้เป็นคนมีศีลมีธรรมอย่างนี้แต่ไม่เคยประพฤติปฏิบัติ ในหลักศีลในหลักธรรม กลับกลายเป็นคนฉ้อฉลหลอกลวงเอาหลักธรรมของพระพุทธองค์มาเป็นเครื่องมือในการทำมาหาเลี้ยงชีวิตตัวเอง นะเอาเครื่องมือของพระพุทธองค์มาหาประโยชน์ใส่ตน นะครับมิได้เป็นผู้ที่ มีธรรมะโดยแท้จริง ผมเจอเยอะครับ ในอดีตผมเจอมาเยอะ คนรู้ธรรมะแต่ไม่มีธรรมะ อันเนี้ยหนัก บางคนรู้ธรรมะนะโอ้โหเห็นแก่ตัวหนักกว่าอีก นะครับ เห็นของใครไม่ได้อยากได้ไปหมด นะฮะนี่เพราะฉะนั้นขอให้เราเป็นคน เป็นผู้ที่ มีธรรมะ คือเป็นผู้ปฏิบัติธรรม นะจะรู้ไม่รู้ ไม่เป็นไร ขอให้ปฏิบัติตามหลักธรรม อย่างผมนี่โอ้ รู้งูปลาปลา นะบทสวดอะไรก็สวดก็เขาไม่ค่อยได้ จะว่าไม่ได้ก็ต้องบอกว่าก็ได้บ้าง เพราะว่าตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ ตั้งแต่ชั้นประถมหนึ่ง จนกระทั่งถึงจบมศห้าเนี่ยผมอะ ไม่รู้เป็นไง ครูก็ให้นำสวด ธรรมะคือคุณากร ชวนสอบสาธร ดุจจะดวงประทีปชัชวาลอะไรเนี่ยท่องกันมาพะหุงสาตวามินิตมิตโสวุทันตังคีลิเมคลังอุทิตโคลตเสนามาลังไม่รู้แปลว่าอะไรครับ ท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองไป เคร่งบาลี ว่ากันว่ามันขลัง นะฮะเพราะฉะนั้น ผมจะลงท้ายวันนี้ว่า พูดมาตั้งสองวันแล้วเนี่ย ก็เพื่อให้ท่านเป็นผู้ มีธรรมะ จะจะรู้ธรรมะ รู้แค่เท่าหางอึง ก็ รู้นิดหน่อย ไม่ต้องรู้เยอะ แต่รู้เยอะแต่ไม่ประพฤติธรรมไม่มีประโยชน์นะนี่ก็ ข้อคิดจากวัดถ้ำเขาวงเพราะฉะนั้นแม้ไปวัด โน่นอย่าง ที่ไปอุบล นะวัดหนองป่าพง ของหลวงปู่ชานู่น โอ้ไปดูสิต้นไม้เต็ม แล้วที่ต้นไม้เขียน เขียนอะไรเขียนอักษรข้อความ ให้ต้นไม้สอนธรรมะกับผู้คน อ่านคิด แล้วก็รู้ชอบเห็นจริงด้วยตนเอง ไม่ต้องรอให้พระสงฆ์ท่านมาบอกแล้วจึงจะรู้ บางคนไปนั่งฟังก็ไม่รู้ แต่ถ้าดูเห็นใช้ปัญญา สติปัญญา พิจารณาแล้วท่านก็จะเป็นผู้พบความสุขของชีวิต นะฮะ เป็นคนรวยก็ได้ เป็นคนจนก็ได้ มีความสุข นะครับ รวย รวยก็สุขแบบรวย จนก็สุขแบบจน มันก็เป็นความสุขอย่างเดียวกัน นี่ก็คือข้อคิดจากทิดบ้วนบางประมาคิดแบบยาวๆ นะฮะ ในวันมาฆบูชาและลอยต่อมาฆบูชากับวันวาเลนไทน์นะครับ แต่ถ้าเบื่อท่านจะฟังแบบสั้นๆทุกวัน ทุกอาทิตย์นะฮะ อาทิตย์ละครั้งเนี่ยก็ ไปติดตามชมรายการข้อไปฟังรายการข้อคิดทิดบ้วน นะทั้งฟังทั้งชม นะครับ ท่านพิมพ์ เข้าไปที่ช่องอาจารย์บ้วน นะชื่อช่องอาจารย์บ้วนซะก่อน แล้วก็ไปฟังข้อคิดทิดบ้วนที่ผมได้พูดให้ท่านได้ฟังเอาไว้ในรายการแล้วนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร